ไม่ยังคัดยังงัง
เอ๊ะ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 ทำไมหน้าแกหน้าตาแบบคล้ายๆพ่อกำปั่นเนาะ
อ้าว
ดูดีๆคล้ายๆเนาะศิลปินแห่งชาติโคราชบ้านเอง
ฉันเดินฉัก พรุ่งนี้จะฉลองศิลปินแห่งชาติอยู่กับบ้านโจทย์
โอ้คุณพ่อกำปั่น
คนไหนไม่มีเมียก็จะว่างี้เพลงโคราช
อาบ่ายฟังดู
ไม่ยังคัดยังงังเดินทางก็ยังเหงื่อใหญ่ปนีไม่มีเมียมรำก็งัวอยู่ได้ยังไง
เอ๊ะ
<laughs>
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่โอจ๋า
ฮะ
เรียกได้ว่าอำนวยอวยพรให้เป็นเพลงโคราชเขาเรียกว่าศิลปะวัฒนธรรมบ้านเรานะคะไม่ให้สูญหายไปเดี๋ยว ว่ากลอนอวยพรให้เจ้าภาพเราจักกลอนสองกลอน
เอาเป็นเพลงโคราชเนาะ
จ้า
อ่ะ คนไหนฟังเพลงโคราชเป็นอ่ะขอถ้าคนไหนฟังเพลงโคราชเป็นขอเสียงโห่น้อย เป็นครับเป็น อ่ะเดี๋ยวอวยพรนะครับทีมงานเจ้าภาพแล้วก็พ่อนาคด้วยแล้วกันเนาะ ให้ได้เป็นแนวพี่และเนอแนวน้อง เหมือนดังทหารกองดอกนาปูพินิจนายาแก้วเอ่ยว่าแนวนา ปู่ก็ย่าอยู่ไหนนอ ปู่ก็ย่ามาไหมครับ
กำลังรับแขก
โอ้กำลังรับแขกอยู่ที่นู่น
จ้ะ
เอ้ยได้เป็นแนวพี่และเนอแนวน้อง เหมือนดังทหารกองดอกนาปู่พินิจยาแก้วเอ้ยว่าแนวนา ให้สมนึกปรารถนาวันนี้เป็นงานบวชลูกบวชหลานนะ
จ้ะ
ยาแก้วปู่พินิจจะนึกแนวไหนก็ค่อยได้แนวนั้นนะ จอกในชีวรีวางพระนามในวังวรีวนในเป็นเศรษฐีทุกคนจนบ่เอามาขอเป็นบริวารขอเป็นบริวารยามก็จัดระมัดระวังเอาจนคู่อริวาง อริเว้น พระพุทธพระธรรมให้มาตามเป็นปากคุณย่าแก้วเอ๋ยพระพุทธพระธรรมให้มาตามเป็นปากให้คนรักเป็นเดือนเป็นปีขอให้สังขารปู่นิจยาแก้วนี่มีจนแก่ชราเป็นย่าเป็นปู่ ให้สุขสบายทั้งเรือนทั้งบ้านพ่อลูกหลานเนา อาศัยอยู่ลูกหลานมาอยู่ก็พอปัญญุตในร่มใส เย็น มีเพลงโคราชต้องมีโห
มีโห
นะครับอวยพรให้ครับไม่ว่าจะเป็นทาง นาคทางพ่อทางแม่เอาอีกสักหลอนกันแล้วกัน
จ้ะ อาจะกรอนแล้วก็ขอบพระคุณนี่สำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะท่านโต๊ะท่านประธานด้วยนะคะ
ท่านโต๊ะท่านประธาน
หลายๆท่านเลยนะคะ
เย็บนวมเลือเนื้อท่าเนามันยังเข่าตักเข่า ดอกนาไม่แอนนาพอลานนางเอ้ยใส่ทนาน คือวันนี้เป็นงานบวชลูกพี่น้องก็มากันหลาย ให้สุขสบายไปทั้งลูกและเนื้อทั้งลานคือพ่อแม่แอนพ่อลานนี่จะนึก แนวไหนก็ค่อยสมใจอย่างถนัดเงอ อย่ามีขัดมีของทั้งเขาของให้มีขายอยู่ตลอดปลอดภัยเงินคำอย่ามีขาด คำอย่ามีขาดให้มีสะอาดมีข่าวเหมือนอย่างเขาเกี่ยวเขา
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไรพ่อกับแม่จะมาถึงเองเว้ย
ไกลแล้วอีก3โต๊ะ อ่ะ
อีกหลายโต๊ะกัน
เดี๋ยวแม่ก็พ่อรับแขกอยู่เดี๋ยวเรา
โอ้อันนี้มารับรางวัลจาก
ท่านผู้ใหญ่ก่อน
ท่านผู้ใหญ่ท่านพิธีกร
นะคะ ผู้ใหญ่นบ
ผู้ใหญ่นบนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
เอ้ยสมใจอย่างถนัดเนอผู้ใหญ่นบเอ้ย ทั้งเขาของให้มีขายให้อยู่ตลอดปลอดภัยเงินคำจะมีขาดคำจะมีขาดให้มีสะอาดมีข่าวมันอย่างเขาเกี่ยวเขา มีเขียว ทั้งผู้พี่ผู้น้องผู้ใหญ่นบจ๋า ทั้งผู้พี่ผู้น้องให้ปกครองท่านผู้น้อยให้บุญประเสริฐเลิศลอยท่านได้มีตำแหน่งเป็นผู้นำน้ำเธอไห้ลไปทนยังมีแต่คนไปไทย
นี่มาอีกแล ว
หนอไปถาม คนแก่คนเฒ่าให้เขานับเธอ ผู้ใหญ่นบตลอดไป เที่ยว
โอ้ขอบพระคุณสำหรับท่านประธานด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะ ตำบลสูงเนินนะคะ ขอบพระคุณท่านด้วยนะคะแล้วก็
โอ้ครับท่านนายกรัฐการ
ค่ะ
นะครับท่านมามอบรางวัลให้ครับศิลปินนะครับ
เรียกได้ว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยปกติท่านประธานก็ท่านไม่ค่อยเดินเอารางวัลมาให้ทีมงานเองนะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
อวยพรในท่านสักก่อนและเทินยศเนาะ
อ่ะจ้ะ
เอ้ยเขายังให้วงญาติพูดเป็นมาดเป็นมิน ท่านนายกเอ้ยท่านมีทรัพย์และมีสิน และนะท่านนายกนางเอ้ยมาเป็นมากเป็นไม้ ท่านได้สละทรัพย์นับไปนั่น
จ้ะ
มอบให้นักร้อง
คนละร้อยคนละร้อย
เอ้ยท่านได้สละทรัพย์นับไปนั่นทรัพย์ก็ใหญ่หันให้หันหนีไปไหน ให้มีเงินมีทองไหลเข้ามากองเป็นแสนเป็นหมื่น ยกเรือนขึ้นยามาคือจะมาซื้อหรือมาขายเงินที่ท่านให้ทานไปให้ไหลควงกลับมาคืนควงกลับมาคืนมีหมื่นให้มาคุณนี่เงินทองไหลมาคุณ
ใช่ใช่ใช
มาเคย่ ท่านนายกนี่จะนึกแก้วให้ไหลมากอง
จ้า
จะนึกทองให้ไหลมาเกยตลอดอาหารที่ท่านเสวยให้เครื่องทิพย์มายิบมากินนา ให้มีอาหารหวานหวานลองก็ร่วนแต่ของ ที่หวานลิ้นสมัยนา ให้ท่านได้เป็นสจ
โอ้โห
สมัยนาให้ท่านได้เป็นสจ ทุกๆสมัยไป เที่ยว
เรียกได้ว่ามีผู้นำดีนะคะ
ปีนี้เป็นนายกสมัยนาก็เป็นสจ
จ้ะ เป็นสสต่อเลย
ถ้าสอบตกก็ไม่ตกดอกก็จะได้เป็นสสต่อ
จ้ะ
นะครับฝากไว้ด้วยครับท่านนายกบ้านเรานายกหนุ่มนักพัฒนา
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับวันนี้ท่านมาเป็นเกียรติให้กับทีมงานเจ้าภาพนะครับพ่อนาคทั้ง3ท่าน3องค์นะครับแสดงความดีใจไปให้คุณแม่คุณพ่อด้วย
จ้ะวันนี้เราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆร้องไปเรื่อยๆ
นะครับ ครับผม
แย่ไปทีละนิดร้องไปทีละหน่อยเพราะว่าพี่น้องเราบางท่านมาจากไกลใกล้เนาะยังไม่ได้ทานอาหารกันนะ
จ้า ที่ว่าเพลงโคราชต่อไปก็จึงไม่คือตรงนาง
ไม่คือเราพักก่อน
เจ้าภาพกำลังรับแขกอยู่
<laughs> เดี๋ยวเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงแหล่มอบให้สำหรับ เป็นเพลงโคราช